สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนครฮีลใจกับพริมวันนี้พริมลงพื้นที่มาอยู่ในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชค่ะที่นี่ได้รับการการันตีว่าเป็นเมืองน่าอยู่นะคะและยังมียุทธศาสตร์ในการจัดการให้เป็นเมืองเดินได้เมืองเดินดีในการยกระดับเศรษฐกิจแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนด้วยค่ะที่น่ายินดีมากๆเพราะว่าตอนนี้นะคะวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญประจำจังหวัดก็กำลังจะได้ยกระดับให้เป็นมรดกโลกจากยูเนสโกด้วยค่ะด้วยโอกาสทางการท่องเที่ยวนะคะรวมถึงการขยายตัวของเมืองที่ทำให้มีประชากรหนาแน่นมากขึ้นแน่นอนสิ่งที่ตามมาก็คือความท้าทายในเรื่องของการบริหารจัดการสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมหรือว่ามิติทางสิ่งแวดล้อมด้วยซึ่งที่นี่เองค่ะก็มีแนวคิดในการใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะมาช่วยในการบริหารจัดการและทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลของภาครัฐหรือว่า Open Data ให้พวกเขาสามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาเมืองแห่งนี้ได้นะคะเรามาคุยรายละเอียดเรื่องนี้ค่ะกับท่านนายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชดร.กนกเกตชาติสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านนายกค่ะโอ้โหวันนี้ดีใจมากๆเลยที่มีโอกาสนะคะได้มาเยี่ยมเยือนนครนครศรีธรรมราชแห่งนี้เป็นเมืองที่มีบรรยากาศร่มรื่นมีกลิ่นอายของความเก่าและประวัติศาสตร์ยาวนานมากๆนะคะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการในปัจจุบันท่านนายกมียุทธศาสตร์อย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับ อืม ครับ ต้องขอขอบคุณที่ให้เกียรติมาเยี่ยมที่เทศบาลนครนครศรีธรรมราชของเรานะครับ ประชากรในเขตเทศบาลเนี่ยประมาณ 130,000 คนถึง 150,000 นะครับ ก็ขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็เรานั้นเป็นเมืองประวัติศาสตร์ เมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาประมาณปีละ 4 ล้านคน 60% ของนักท่องเที่ยวนั้นมาในสายของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาขอพร
ค่ะ
แล้วก็มาดูในเรื่องของประวัติศาสตร์ เมืองของเรานั้นเป็นเมืองราชการ เมืองการศึกษานะครับ และในการที่จะบริหารบ้านเมืองนั้นเรายึดหลัก อันที่หนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องฟังเสียงประชาชนตั้งแต่ตอนที่เริ่มทำแผนและก็ฟังเสียงพี่น้องประชาชนทุกวัน เพราะว่าเมืองนั้นเป็นเมืองที่มีชีวิต
ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ อืม
ทั้งผู้คนเข้าออกแล้วก็ประชากรผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น คนหนุ่มคนสาวเพิ่มขึ้น การเดินทางต่างๆนั้นทำให้เมืองนั้นเป็นเมืองที่มีชีวิต ในการบริหารจัดการนั้นเราเริ่มสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือฟังพี่น้องประชาชน ถ้าในอดีตนั้นก็ต้องไปฟังตามร้านน้ำชาไปงานศพงานบวชงานแต่งงานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สื่อสารกันวิธีต่างๆ แต่ในปัจจุบันนั้นเราใช้วิธี ใช้ไลน์ ซึ่งเราก็มีไลน์กลุ่มขนาดใหญ่ พี่น้องประชาชนเนี่ยมาร่วมด้วยถึง 78,000 คน
ค่ะ
เมื่อ 78,000 คนมาร่วมเนี่ยก็เป็นพลังมหาศาล ซึ่งเราดีใจมากว่าพี่น้องประชาชนมาร่วมกัน ทุกคนนั้นพอเป็นเพื่อนในไลน์ก็สามารถดูกล้องวงจรปิดทั่วเขตเทศบาลได้
ค่ะ
แบบเรียลไทม์
ค่ะ
ดูระดับน้ำในคลอง
อืม
นอกเมืองในเมืองดูทุกอย่างได้
ค่ะ
เตรียมเรื่องของการจราจร แล้วก็สามารถเสนอความเห็นมาถึงนายกเทศมนตรีโดยตรงได้ ผมก็จะโทรกลับไปทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ร้องทุกข์ออนไลน์ได้ 20 หัวข้อ
อืม
และเราสัญญาว่าเรื่องที่ท่านร้องทุกข์มานั้น เราจะทำให้เสร็จภายใน 48 ชั่วโมง
ค่ะ
90% นั้นเราทำได้ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถบริหารจัดการและก็รับมือการเปลี่ยนแปลง ในทุกเรื่องได้ทั้งเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพ เทคโนโลยี แล้วก็ความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน เพราะว่าเราฟังเสียงของพี่น้องประชาชนอยู่ทุกวันครับ
คือถ้าย้อนกลับไปแต่เดิมนะบรรยากาศหรือว่าความรู้สึกของประชาชนที่มักจะมีก็คือถ้ามีความเดือดร้อนอะไรต้องเดินทางมาถึงเทศบาลต้องมาแจ้งเรื่องต้องมาทำเอกสารกว่าจะเดินเรื่องเสร็จโอ้โฮก็ต้องทนทุกข์ไปอีกเป็นระยะเวลาไม่น้อยเลยนะคะแต่ทีนี้เมื่อสักครู่ค่ะคุณผู้ชมพินได้ลองนะคะ
ครับ ครับ ครับ
add เข้ามาใน LINE Official ของทางเทศบาลด้วย
ครับ
@นครซิตี้นะคะเข้ามาถึงเนี่ยมีฟังก์ชันที่หลากหลายนะคะทั้งเรื่องของอันแรกสายตรงถึงนายกเทศบาล
ใช่ครับ ครับทุกเรื่องที่จะอยากจะคุยกับนายกนะครับ
ค่ะ
ผู้สูงอายุคิดถึงหรือว่าเด็กๆมีปัญหาอะไรต่างๆแล้วเขาไม่สะดวกที่จะเขียนมาในเมนูร้องทุกข์เรามี 20 หัวข้อนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาก็ฝากเบอร์โทรไว้ตอนเย็นผมก็จะโทรกลับไปนะครับต่อไปก็คือร้องทุกข์ได้
ค่ะ
20 หัวข้อส่วนหัวข้อที่ร้องทุกข์นั้นมาจากพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ว่าอยากจะให้เราไปบริหาร ดูแลเรื่องอะไรบ้างพี่น้องประชาชนก็แจ้งมาเพราะว่าพอเราทำตามนี้มันตรงกับใจของพี่น้องประชาชนรายนี้จากเริ่มต้น
อ๋อ ค่ะ
1,000 2,000 5,000 คน
ค่ะ อืม
ก็ขยายมาถึง 78,000 คนซึ่งก็เกินมาตรฐานของ
ค่ะ
Smart City ระดับนานาชาติไปแล้วนะครับ
โอ้ ค่ะอย่างหนึ่งที่พรินรู้สึกว่าชื่นชมจริงๆนะคะก็คือเรื่องของการดูกล้องวงจรปิดคือเดิมเนี่ยยกตัวอย่างอีกบรรยากาศคุ้นเคยคุณผู้ชมคะ
ครับ
เวลาจะขอไปดูบางทีต้องลุ้นว่าจะได้ดูไหมนะคะอย่างที่สองคือกล้องใช้งานได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้กดเข้าไปดูใน
ครับ ดูได้เลย
LINE Official
ครับ
มีบอกในทุกพื้นที่เลย
ครับ
นะคะอย่างเมื่อสักครู่ท่านนายกยกตัวอย่างตอนนี้เองนะคะภาคใต้ก็ต้องระวังเรื่องน้ำท่วมเช่นเดียวกันหรือแม้แต่ในเขตเทศบาลก็มีประวัติน้ำท่วมอยู่บ่อยครั้งด้วย
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ประชาชนถ้าได้เห็นกล้องวงจรปิดแบบนี้หรือเข้าถึงข้อมูลข่าวสารมากขึ้นจะสามารถเตรียมตัวหรือว่าช่วยเหลืออะไรได้รวดเร็วมากขึ้นเหรอคะ
เขตเทศบาลเนี่ยน้ำท่วมเกือบทุกปีแต่ว่าหลังจากเรานำโครงการนี้มาใช้ใน3ปีที่ผ่านมา
ค่ะ อืม ค่ะ
น้ำไม่ท่วมหนัก
อ๋อ
นะครับความเสียหายเนี่ยงบเทศบาลที่ตั้งไว้ปีละ13ล้านบาทเนี่ย
ค่ะ
ไม่ต้องใช้
ค่ะ
เรา มีความคิดอย่างไรพี่น้องประชาชนมีความคิดอย่างไรมาผนวกกัน
อืม
ก็บอกว่าถ้าเรารู้ก่อนว่าน้ำจะเดินทางมาถึงในเมืองเนี่ยทุกคนก็มีโอกาสเตรียมตัวแล้วก็เมื่อพลังของทุกคนในเมืองมาช่วยกันเตรียมตัวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันเป็นพลังที่จะช่วยป้องกันน้ำท่วมได้
ค่ะ
น้ำที่มาท่วมในเมืองนั้นเดินทาง6ชั่วโมงมาจากภูเขานะครับภูเขาเนี่ย แล้ว ทำใดถึงจะรู้พร้อมกันทุกคนโดยไม่เสียเวลาเพราะว่า1ชั่วโมง2ชั่วโมงก็เป็นโอกาสที่เสียไปในการป้องกันน้ำท่วม
ค่ะ
แล้วก็ติดกล้องบนภูเขา
อืม
แล้วก็แชร์ให้ทุกคนรู้เรื่องพร้อมกันแล้วก็ในคลองทุกสายในเขตเทศบาลเนี่ยเราติดกล้องไว้หมด
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนมีองค์ความรู้มากกว่าเทศบาลเพราะว่าอยู่มานานแล้วทั้งอยู่ที่ริมคลองอยู่ในที่ลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นขอเพียงแต่ว่าข้อมูลที่จะได้รับรู้
อืม ค่ะ ค่ะ
พร้อมกันกับนายกเทศมนตรีนะเมื่อรับรู้พร้อมกันแล้วทุกคนก็แบ่งหน้าที่กันทำตามแผนที่เตรียมไว้ครับ
ค่ะ ค่ะมาพูดถึงเรื่องของเมืองเดินได้เมืองเดินดีกันบ้างดีกว่านะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายเมืองทั่วโลกให้ความสำคัญเช่นเดียวกันเพราะว่าแน่นอนบรรยากาศของเมืองจะเปลี่ยนไปเลยถ้าเกิดว่าโครงสร้างพื้นฐานมีการเอื้อต่อการให้คนออกมาใช้ชีวิตข้างนอกมากยิ่งขึ้นค่ะตรงนี้เองท่านนายกมีการวางยุทธศาสตร์วางแนวทางหรือโครงสร้างยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ กายภาพนั้นก็เราจัดเรื่องของลานออกกำลังกาย
ค่ะ
เรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวที่จะเดินไปจากจุดหนึ่งถึงจุดหนึ่งได้โดยเฉพาะในย่านท่าวังซึ่งเป็นเมืองเก่า
ค่ะ
นะครับก็จะมีที่ท่องเที่ยวที่สามารถเดินไปได้ ในทางพฤติกรรมนั้นนะครับเราก็ต้องส่งเสริมเรามีลานออกกำลัง16 ลานมีคนเต้นออกกำลังประมาณวันละ
ค่ะ
2,000 คน
ค่ะ
ที่จะเดินจากบ้าน
อืม
มาออกกำลังนะครับ
ค่ะ
เรามีโรงพยาบาลติดล้อที่จะเข้าไปใกล้ในชุมชนแล้วก็ไม่ต้องขึ้นรถนั่งรถมาที่โรงพยาบาลให้เดินมาหาหมอที่โรงพยาบาลติดล้อได้
ค่ะ
ครับก็การส่งเสริมในทั้งสองอย่างที่ควบคู่กันไปเพื่อให้ถึง การเป็นเมืองเดินได้เมืองเดินดีครับ
ค่ะเมืองจะเดินให้ได้เนี่ยเรื่องของถนนหนทางหรือทางเท้าสำคัญมากๆตรงนี้เองนายกให้ความใส่ใจหรือว่าวางมาตรฐานการเดินที่ปลอดภัยและเดินสะดวกยังไงบ้างคะ
ครับ เราจะกำหนดเป็นพื้นที่นำร่องนะครับว่า
ค่ะ
ตรงนี้เราตกลงกันว่าจะเป็นพื้นที่ที่เดินได้
ค่ะ
จากจุดนี้ไปที่จุดนี้ส่วนใหญ่จะเป็นในแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ความสว่างความปลอดภัยกล้องวงจรปิดว่าเดินกลางคืนเนี่ยก็มีความปลอดภัย และทางเท้านั้นก็มีลักษณะที่เป็นไปตามมาตรฐานนะเราต้องนำร่องก่อนหลังจากนั้นเราถึงจะขยายไปจุดอื่นๆถ้าพี่น้องประชาชนในแต่ละโซนเห็นดีเห็นงามด้วยนะครับแล้วก็เราก็จะค่อยๆขยายไปขยายไป
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อีกเรื่องหนึ่งถ้าเราสังเกตว่าในเมืองเราเนี่ยจะไม่มีถังขยะนะครับ
ค่ะ
ซึ่งพอตอนเริ่มทำเนี่ยก็เป็นห่วงว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้ก็เดินถามไปทุกบ้านทุกหลังทุกร้านค้าว่าเรายกถังขยะออกดีไหม
ค่ะ
เรา ทุกคนก็เห็นด้วยไม่ควรมีถังขยะ แล้วก็ยกถังขยะออกแล้วทำยังไงถึงจะเก็บขยะได้ก็ใช้วิธีติดป้ายเหมือนกับเป็นป้ายรถเมล์นะครับเป็นจุดต่างๆแล้วก็บอกเวลาให้ชัดเลยว่ารถขยะจะมาเวลาเท่าไหร่
อืม ค่ะ ค่ะ
รถขยะมาถึงเวลาที่นั้นเป๊ะจอด5 นาที
อา ค่ะ
ระหว่างที่จอดแล้วก็เปิดเพลงเทศบาลไปด้วย พี่น้องประชาชนก็เอาขยะที่อยู่ในบ้านนะครับไม่ได้เอามาตั้งข้างหน้านะเอามาหย่อนใส่ในรถ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็แก้ปัญหาในเรื่องของถังขยะได้พอไม่มีถังขยะการเดินเนี่ยก็มีความสวยงามก็ไม่มีกลิ่นนะครับแล้วก็เป็นเมืองสะอาดครับ
อืม ค่ะโอ้โฮน่าสนใจมากนะคะ นอกเหนือจากประชาชนในพื้นที่เองที่จะเดินได้สะดวกแน่นอนยังเป็นการรับนักท่องเที่ยวด้วย และที่พริงเกริ่นไปก็คือเรื่องของการยกระดับวัดพระมหาธาตุนะคะให้เป็นมรดกโลก
ครับ
ตรงนี้เองจะต้องมีการเตรียมการเพิ่มเติมอย่างไรบ้าง และเรื่องถึงไหนแล้วเหรอคะในตอนนี้
วัดพระธาตุของเราเนี่ยเป็น
อืม
วัดหลักที่ คู่เมืองนครศรีธรรมราชมาเป็นเวลา
ค่ะ
1,500 ปีแล้วนะครับในขณะนี้ก็พี่น้องประชาชนทั้งหน่วยงานราชการ แล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมนี้ก็จับมือกันอย่างเต็มที่เพื่อจะผลักดันให้เป็น ได้รับการยกย่องเป็นมรดกโลกซึ่งก็จะมีขั้นตอนรายละเอียดต่างๆอยู่มากมายในขณะนี้นั้นก็เป็นการส่งเอกสารไปที่คณะกรรมการมรดกโลก
ค่ะ ค่ะ
ก็ผมคาดหวังนะครับว่า ทุกท่านเนี่ยช่วยกันผลักดันก็เราจะได้มีมรดกโลกที่ในเขตเทศบาลของเราแล้วก็เป็นที่สักการะบูชาแล้วก็เป็นแหล่ง ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในเมืองของเราครับ
ค่ะสุดท้ายท่านนายกมองว่าความท้าทายของนครศรีธรรมราชวันนี้คืออะไรบ้างและมีแนวทางในการตั้งรับมือต่อยังไงบ้างคะ
อันที่หนึ่งคือเราต้องรักษา
อืม
ประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็วัฒนธรรม ความเป็นคนนครเอาไว้ได้คือมีรากนั้นให้เป็นคนนครครับแต่ว่าเป็นประชากรของโลก
ค่ะ
นั้นเด็กรุ่นใหม่ที่เรามาโรงเรียนในโรงเรียนในเขตเทศบาลนั้นมีทั้งหมด10โรงเรียนนักเรียน 11,000 คน
ค่ะ
แล้วก็ยึดเรื่องนี้ไว้ว่า
อืม
รากของเขานั้นเป็นคนนครเข้าใจวิถีชีวิตจิตใจของคนนครแต่ว่าเขาต้องไปทำงานที่ไหนก็ได้ในโลก นะเทคโนโลยีดิจิตอลสมัยใหม่ในทุกเรื่องทุกราวนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาจะต้องสามารถทำได้นี่ก็เป็นยุทธศาสตร์หลักที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายก็คือเราต้องสร้างคนก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็สร้างเมืองไปพร้อมๆกัน
แนวคิดในการที่จะอนุรักษ์นะคะเรื่องของความเป็นรากนครเมืองคอนนครศรีธรรมราชแบบนี้ก็มีการส่งเสริมผ่านการจัดกิจกรรมที่หลากหลายอย่างเช่นการเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้วย
ใช่ครับในวันที่
อืม
13-15 กันยายนนี้เทศบาลนครร่วมกับ
อืม
TK Park นะครับจัดงาน
ค่ะ
Con Next นะครับเมืองคอนแล้วก็ Next ไปข้างหน้า โดยยึดว่า เป็นงานที่จะจัดนำเอาแหล่งเรียนรู้และผู้รู้ มีจำนวนมากมายอยู่ในเขตเทศบาลนี้ ออกมานะครับเป็นเพชรที่ยังไม่ได้เจียระไนก็ออกมาเพื่อมาโชว์ให้กับใครบ้าง ให้กับเยาวชน ให้กับนักท่องเที่ยว
ค่ะ
เสร็จแล้วและรูปแบบการจัดงานนั้นเราจะไม่จัดที่เดียวนะครับ เราจะกระจายไปทั่วเขตเทศบาล
อืม
เพื่อให้เกิดการกระจายตัวของเศรษฐกิจ
อืม
และก็แหล่งเรียนรู้นั้นจะอยู่ในแต่ละที่แต่ละแห่งเนี่ยไม่เหมือนกัน
ค่ะ
จะมีที่สนามหน้าเมืองแห่งนี้ มีที่วัดวังตะวันตก มีที่สวนนาครบวรรัตน์มีที่บ้านพิพิธภัณฑ์ครูน้อม
ค่ะ
บ้านหนังตะลุงคุณลุงสุชาตินะครับกระจายตัวไปทั่วเขตเทศบาล และเราคาดหวังว่างานนี้นั้นจะมีคนมาเข้าร่วมประมาณอย่างน้อย 20,000 คนครับ
ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะพร้อมกันนี้เองยุทธศาสตร์ของการพัฒนาภายในเขตนครศรีธรรมราชก็เรียกว่าเป็นต้นแบบให้กับอีกหลายพื้นที่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพื่อที่จะปรับตัวทั้งในสถานการณ์และความท้าทายที่มีอยู่รวมถึงการมองภาพอนาคตไปด้วยกันวันนี้ขอขอบพระคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
และนี่ก็คือภาพแนวทางการพัฒนาเมืองคอนให้เป็นเมืองน่าอยู่เศรษฐกิจดีและคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนนะคะคุณผู้ชมที่สนใจค่ะยังไม่รู้ว่าถ้าอยากจะเที่ยวเมืองรองนะคะจะไปที่ไหนดีก็สามารถมาได้ที่นครศรีธรรมราชนะคะเร็วๆนี้ค่ะเขาก็มีกิจกรรมส่งเสริมการเป็นเมืองสร้างสรรค์นะคะในงาน Connext ค่ะรากนครเชื่อมต่ออนาคตนะคะมากินของร่อยที่เมืองคอนกันได้นะคะและนี่ก็คือทั้งหมดของนครฮีลใจในวันนี้ค่ะ